สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระราชสารตราตั้งและอักษรสารตราตั้ง วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระราชสารตราตั้งและอักษรสารตราตั้งตามลำดับดังนี้ นายอิสาอับดุลเลาะห์ยาบินอัลอาลาวีซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระราชสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งรัฐสุลต่านโอมานประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งรัฐสุลต่านโอมานประจำประเทศไทยนายอิสาอับดุลเลาะห์ยาบินอัลอาลาวีเคยดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าสำนักงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขรัฐสุลต่านโอมานมาก่อน นายยูริยาวียาโฮซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐฟินแลนด์ประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐฟินแลนด์ประจำประเทศไทยนายยูริยาวียาโฮเคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการกลุ่มงานบริหารบุคคลกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐฟินแลนด์มาก่อน นายยอนออสเริมเกรินดานซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระราชสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรสวีเดนประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรสวีเดนประจำประเทศไทยนายยอนออสเริมเกรินดานเคยดำรงตำแหน่งเป็นรองอธิบดีและหัวหน้ากรมการกงสุลและกฎหมายแพ่งกระทรวงการต่างประเทศราชอาณาจักรสวีเดนมาก่อน นางสาวอิเซลการีนาเชนชันซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐปานามาประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐปานามาประจำประเทศไทยนางสาวอิเซนการีนาเชนชันเคยดำรงตำแหน่งเป็นสมาชิกคณะกรรมการบริหารเนติบัณฑิตยสภาแห่งสาธารณรัฐปานามามาก่อน นางซีบีเดอกาดิเยดิฟซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายพระราชสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรเบลเยียมประจำประเทศไทย ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรเบลเยียมประจำประเทศไทยนางซีบีเดอกาดิเยดิฟเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตราชอาณาจักรเบลเยียมประจำสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์และสาธารณรัฐซูดานมาก่อน สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงประกอบอาหารพระราชทานแก่แพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติงานในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสามนาทีสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จลงณห้องประกอบอาหารตำหนักทิพย์พิมานอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาทรงประกอบอาหารเมนูข้าวผัดยางโจซึ่งมีวัตถุดิบประกอบด้วยข้าวสวยเนยไก่หรือเนื้อไส้กรอกแครอทถั่วลันเตาเบคอนทอดกรอบซอสถั่วเหลืองและพริกไทยจำนวนห้ากระทะเพื่อพระราชทานให้กับแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติงานในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาโดยมีพระประสงค์ให้บุคคลผู้เป็นกำลังสำคัญหลักในการดูแลรักษาผู้ป่วยได้มีสุขภาพแข็งแรงได้รับประทานอาหารปรุงสุกใหม่ถูกสุขอนามัยมีสารอาหารครบถ้วนตามหลักโภชนาการตลอดจนเป็นกำลังสำคัญเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละ ที่ผ่านมาสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงห่วงใยและทรงให้ความสำคัญในการปฏิบัติหน้าที่ของแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ในการดูแลรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า โดยทรงติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดพร้อมกับได้พระราชทานความช่วยเหลือด้านการแพทย์มาอย่างต่อเนื่องโดยทรงตระหนักถึงการดูแลรักษาสุขภาพอนามัยของประชาชนเป็นสำคัญ อาทิโปรดให้ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จัดหาเครื่องช่วยหายใจเพื่อพระราชทานแก่โรงพยาบาลต่างๆจำนวนห้าเครื่องและสำรองไว้ณโรงพยาบาลจุฬาภรณ์อีกห้าเครื่องเพื่อให้โรงพยาบาลในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลสามารถขอความอนุเคราะห์และนำไปใช้ในกรณีเครื่องมือไม่เพียงพอต่อจำนวนผู้ป่วย นอกจากนี้ยังโปรดให้โรงงานผลิตเภสัชภัณฑ์ในพระดำริราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์พัฒนาสูตรเจลแอลกอฮอล์ล้างมือที่ได้มาตรฐานควบคุมคุณภาพให้ดียิ่งขึ้นและเพิ่มกำลังการผลิตเพื่อให้บริการแก่ผู้ป่วยและญาติณโรงพยาบาลจุฬาภรณ์อีกทั้งได้พระราชทานเจลแอลกอฮอล์ล้างมือแก่โรงพยาบาลและหน่วยงานต่างๆในประเทศเพื่อสุขอนามัยและเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โอกาสนี้พระราชทานพระวโรกาสให้นายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาและนางณัฐินีพรจันทรโณทัยประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนครราชสีมาเฝ้ารับพระราชทานข้าวกล่องเมนูข้าวผัดยางโจพร้อมน้ำดื่มจำนวนสามร้อยชุดเพื่อเชิญไปมอบแก่แพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ผู้ปฏิบัติงานในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่โรงพยาบาลปากช่องนานาโรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมาและโรงพยาบาลสนามที่อาคารชาติชายฮอลล์สนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาจังหวัดนครราชสีมาพร้อมกับถวายรายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมาซึ่งเป็นหนึ่งในพื้นที่ควบคุมสูงสุด สิบแปด จังหวัด ปัจจุบันมีผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่อยู่ระหว่างการรักษา สองร้อยเจ็ดสิบสาม คน จังหวัดได้เตรียมความพร้อมจัดตั้งโรงพยาบาลสนามจำนวน สี่ แห่งรองรับผู้ป่วยได้ ห้าร้อยห้าสิบ เตียง ในการนี้มีพระดำรัสชื่นชมการปฏิบัติงานและพระราชทานกำลังใจให้แก่แพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่เสียสละร่วมกันช่วยเหลือผู้ป่วยอย่างน่าชื่นชม
ยินดีที่ จะทำให้ผู้ป่วย แล้วก็ขอสรรเสริญ แพทย์พยาบาล แล้วก็ข้าราชการ ของทุกจังหวัด ที่มาช่วย คนป่วย ซึ่งบางคนก็ เลยติดไปเลย ก็นับว่าเป็นผู้ที่ เสียสละมากค่ะ ก็หวังว่าทุกคน หนูว่าใกล้จะผ่านแล้วอีกนิดนึง เราต้องผ่านให้ได้ ในหลวงรอเก้า พ่อของหนู สอนให้หนู รักประชาชน เพราะฉะนั้น มันเข้าไปจริงๆอันนี้ไม่ได้ไม่ได้พูดปากหวานนะคะ จริงๆค่ะคือว่าหนูรักประชาชนจริงๆ
โรงพยาบาลตรังจัดพิธีรับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเพื่อช่วยเหลือราษฎรที่ประสบปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่ห้องประชุมราชพฤกษ์อาคารอำนวยการโรงพยาบาลตรังนายขจรศักดิ์เจริญโสภาผู้ว่าราชการจังหวัดตรังเป็นประธานในพิธีรับมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์พระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและกล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานเครื่องมือแพทย์เพื่อรับมือสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ให้แก่โรงพยาบาลตรังบรรเทาปัญหาการขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์เพิ่มศักยภาพและประสิทธิภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้แก่หน่วยงานในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขและหน่วยบริการทางการแพทย์นอกสังกัดกระทรวงสาธารณสุขเพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนอุปกรณ์ทางการแพทย์เพิ่มศักยภาพและประสิทธิภาพในการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งกระทรวงสาธารณสุขได้ส่งมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลตรังจำนวน สาม รายการ คือ Isolation Gown หนึ่งพันห้าร้อย ชุด Coverall Gown ห้าร้อย ชุด และ Reusable Isolation Gown หนึ่งพันห้าร้อย ชุด สร้างความปลาบปลื้มแก่ราษฎรในจังหวัดตรังอย่างหาที่สุดมิได้ ทั้งนี้จังหวัดตรังณวันที่ สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่จำนวน สิบเก้า ราย ซึ่งผู้ป่วยยังคงพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตรัง จบข่าวในพระราชสำนัก ดิฉันดาราการทองลิ่ม สวัสดีค่ะ